สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube กดติดตามได้ใน TikTok นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าใครเอ่ยที่จะทำให้คุณสละโสดในเร็วๆนี้นะคะ โดยการเลือกหินทั้งหมด 1 กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ที่ถูกใจนะคะ กองที่1นะคะชื่อว่า Rose Quartz Madagascar สีชมพูกองที่ 2 ชื่อว่า Lavender Amethyst สีม่วง กองที่ 3 นะคะ ชื่อว่า Angel Light นะคะสีฟ้านั่นเองนะคะ เลือกเพียง1กองเท่านั้นเอาไว้ในใจกด pause ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อตั้งจิตอธิษฐาน เสร็จแล้วได้คำตอบก็ไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะท่านที่เลือกกองที่1นะคะคำตอบก็คือคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคุยกับเขามากที่สุดณตอนนี้นะคะ เขาเองเนี่ยเป็นได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างศาสนา เป็นคนที่เป็นคนไทยอยู่แดนไกลก็ได้ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่กันคนละจังหวัด อาจจะมีสื่อออนไลน์ หรือว่ามี connection ทำให้คุณทั้งสองคนได้รู้จักกัน แต่ขอให้คุณค่อยๆดูนะคะ เพราะว่าจริงๆ ไม่ตัวคุณหรือตัวเขานะคะ สามารถเป็น vice versa คือคำทำนายสลับกันได้ก็คือตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้ถ้าคุณเปิดใจนะคะ หรือเขาเปิดใจนั่นเอง เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมีความ popular หรือว่าเขาเองเป็นที่รู้จักก็ได้นะคะ เป็นที่รักเป็นที่เมตตานะคะ แล้วก็มีส่วนนะคะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ เป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกรอบนึงเพื่อปรับความเข้าใจกัน แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันจะมีเหตุให้ออกไปอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยขอให้คุณโชคดีมากๆค่ะ ท่านที่เลือกกองที่2นะคะ บุคคลคนนี้นะคะเรียกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าตัวคุณเองที่ดูอาจารย์อยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก บุคคลคนนี้อาจจะยังไม่เข้ามานะคะ หรือว่าถ้าบางท่านอาจจะเพิ่งเสียใจจากเรื่องความรักเพิ่งผิดหวังมานะคะ ก็คือตอนนี้นะคะต้องรักและเคารพตัวเราเองนะคะ เพื่อดึงดูดคนดีๆเข้ามาในอนาคตนะคะไม่ต้องรีบร้อนที่จะมีใครนะ แต่เป็นได้เหมือนกันว่าถ้าสมมติเราเปิดใจที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้ผิดหวังในเรื่องความรักหรือเราพร้อมแล้ว คนคนนี้ถึงจะเข้ามาค่ะ เพราะว่าจริงๆแบบพลังงานมันขึ้นคำว่าต่างคนต่างเลือกเดี๋ยวมามาหายหายยังไม่ได้ลงเอยกันสักทีเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนและมีความคลุมเครือค่อนข้างสูงมากเลย เพราะว่ามันมีคำว่าทีเล่นทีจริงเดี๋ยวคุยบ้างเดี๋ยวไม่คุยบ้าง หรือเป็นคำว่ารักเผื่อเลือกอยู่นะคะ ฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าพร้อมใจพร้อมก็ค่อยเดินหน้าต่อกันได้ค่ะ แต่มันใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ กองที่3นะคะจะเป็นกองที่อาจจะเจอกันผ่านการทำงานนะคะ คือคุณทั้งสองคนนะอาจจะปิ๊งปังเพราะว่าเรื่องความสามารถความเก่งนะคะ หรือเจอกันผ่านแบบมีคนแนะนำให้รู้จักนะคะ หรือว่าคุณทั้งสองคนอาจจะต้องแบบมาดีลงานกันแล้วไปมาชอบกันนะคะ มันค่อยๆเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ใช่แบบความรีบร้อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณทั้งสองคนถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อน มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงมากๆ จากหุ้นส่วนในเรื่องการทำงานอาจจะเป็นคำว่าหุ้นส่วนชีวิตเลยก็เป็นได้นะคะ คือพลังงานของความสมหวังมันขึ้นมา แต่พลังงานเกิดขึ้นคำว่าต่างคนต่างต้องแบบไปพิสูจน์หัวใจกันก่อน หรือว่าใช้ระยะเวลานิดนึงกว่าที่จะสมหวังในเรื่องความรักขอให้คุณโชคดีค่ะ